เพราะนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์ค่ะ แต่เป็นการเชื่อม ความเชื่อมั่น ความมั่นคง ความศรัทธา เชื่อม การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ
ก็นายกบอกว่าเนี่ยคิดว่าเก่งอยู่แล้วนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทีมงานก็ใหม่ฮะคนรุ่นใหม่มีแรงมีพลัง
ครับ ครับ
มั่นใจเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งเอ้ย ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ คือรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่นายกบอกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกได้สบายฮะ
ครับ จะเป็นนายกต่อได้สบาย
มั่นใจผมว่า เป็นนายกต่อได้สบายๆ
โอ้โห
ๆครับ
ชัดเลยเป็นนายกต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก็มีเสียงจากคนนอกมองมาเหมือนกัน
นะฮะ ครับคืออาจารย์เขามองว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะวางมือกลับมาเพื่อวางมือเลย
ครับ ที่บอกว่าเลี้ยงหลานแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
แต่วันนี้ชัดเจนนะฮะไม่ใช่แค่ไม่วางมือนะเอาลูกออกหน้าเลยนะฮะ
ฮะ ครับ นายกหญิงคนที่สองของประเทศไทย
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นคือวันนี้ไม่ได้แค่หัวหน้าพรรคจริงๆเนี่ยเขามีการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารใหม่ด้วย
ครับ
นะครับก็อย่างเช่นรองหัวหน้าพรรคก็จะบอกหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว
ครับ
นะคุณเผ่าภูมิคุณจุลพันธ์คุณชูศักดิ์คุณพงศ์กวินเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณจิราพรสุทธิภัยคุณโอชิตเนี่ยนะก็หลายท่านเป็นคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ก็ต้องบอกว่าดูจากอายุอานามแล้วก็รุ่นใหม่ไหมพี่ก๊อฟ
ก็รุ่นใหม่ผสมรุ่นเก่านะฮะรุ่นเก่าก็ยังมีอยู่ค้ำอยู่อย่างเช่นเรื่องมือกฎหมายนี่คงต้องใช้รุ่นเก่า
ฮะ คุณชูศักดิ์ ครับ
นะครับถ้าใช้รุ่นใหม่อาจจะเป็นแบบพรรคก้าวไกลได้
อาจจะมีปัญหาได้นะฮะคุณเผ่าภูมินี่ก็ออกหลายเวที
นะครับ ครับ
คุณพงศ์กวินนี่ก็กลับมาพร้อมกับเนี่ยนะที่เพิ่งกลับเข้ามาแต่ก็อายุก็ยังไม่เยอะเหมือนกันคุณจิรพรนี่ก็
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายคุณสุริยะใช่ไหมฮะสายสามมิตรนะครับ
เป็นหลานนะครับคุณจิราพรก็รุ่นใหม่เหมือนกัน
ครับ
ทางเลขาอันนี้ก็ไม่เปลี่ยนไม่พลิกโผนะฮะ
ไม่พลิกครับไม่พลิกคือเป็นชื่อที่ปรากฏมานานแล้วแล้วก็เหมือนกับมีคนย้อนไปนึกถึงยุคป๋าเหนาะ
คุณสนอเทียนทองเนี่ยนะฮะ
นะครับ ตอนที่มาปั้นคุณทักษิณนะฮะเป็นนายกนะครับเป็นนักปั้นนายกนะ
ครับ อันนี้เขาบอกเขาเป็น ปั้นหนอนใช่เป็นมือปั้นนายกเลยนะฮะ
อันนี้เป็นรุ่นลูกคือลูกชายคนโตใช่ไหมครับก็มารับภารกิจเดียวกันกับคุณพ่อหรือเปล่า
ครับ
รุ่นพ่อก็คือคุณเสนาะคุณทักษิณรุ่นลูก
ฮะอาจจะเป็นคุณสุรวงศ์คุณอุ๊งอิ๊งโอ้โห
คุณสรวงศ์ คุณอุ๊งอิ๊งนะฮะเป็นไปได้
โฆษกพรรคคุณบรุกหนุพรก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะคนนั้นก็เป็นทีมนะครับรองเลขาเป็นคุณสรันนะคุณทันตแพทย์หญิงศรียดานะครับ
ครับ ตามโผ ครับนี่นะฮะ
คือดูจากหน้าค่าตาแล้วก็ประมาณมี30
ครับ
กว่า 40 กว่าก็มีนะฮะ
ใช่ครับ
ไปดูอีกท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบริหารนะครับแล้วก็จะมีกรรมการบริหารพรรคในคุณธีรรัตน์คุณนิกรผมไปเร็วๆเนี่ยนะครับคุณวรวงศ์คุณนิติวัฒน์คือดูแล้วหน้าตาก็จะ
ครับ อันนี้น่าจะรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ
ใหม่ๆหน่อย ครับ ทีนี้ไปดูท่านผู้ชมครับหลายคนบอกว่าไปดูเฉพาะหัวหน้าพรรคพี่ก๊อฟฮะ
ครับ
ว่าพอมาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเดี๋ยวขยับไปข้างหน้าหน่อยนะว่าบทบาทจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ นี่วันนี้พอได้รับตำแหน่งปั๊บก็ขอบคุณเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทีนี้มี เรื่องของการ พูดถึงเกี่ยวกับอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นนี่ไม่ใช่การสานต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์แต่เป็นการเชื่อมความเชื่อมั่นมั่นคงศรัทธาเชื่อมการต่อสู้ของทุกคนเข้ากันอีกครั้ง
ครับ ฮะ ครับ
ก็คือ เหมือนกับว่ามาเป็น หัวหน้าพรรคครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่หัวหน้า
ครับ
นะฮะแต่เป็นเหมือนกับผู้นำทัพหรือแม่ทัพในการพาพรรคเข้าสู่การสงครามนะฮะในการเลือกตั้ง4
ครับ
ปีข้างหน้ากันเลยทีเดียว
ครับก็
นะครับ
อะไรนะคุณหมอชลน่านบอกเป็นศูนย์รวมใจคนเพื่อไทยกันเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนละกันชื่นมื่นครับคุณอุ๊งอิ๊งกล่าวตอนที่ได้รับตำแหน่งครับ
ครับ ครับ
มาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์ค่ะ แต่เป็นการเชื่อม ความเชื่อมั่น ความมั่นคงความศรัทธาเชื่อม การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ ในฐานะของพรรคเพื่อไทย เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดและเราก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเช่นกัน
เนี่ยฮะความเชื่อมั่นนะฮะแต่ผมเนี่ยเห็นคุณอุ๊งอิ๊งรับตำแหน่งนะทั้งซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสุขภาพซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่เห็นมีอะไรมีผ้าขาวม้า
ใช่ครับ
นี่รับตำแหน่งใส่ผ้าไทยนะฮะ
นี่แหละฮะแล้วก็เป็นสีแดงนะครับเมื่อคืออันนี้ชัดเจนกว่าคุณเศรษฐาคุณเศรษฐานี่ถุงเท้าแดง
อันนี้เขาบอกเขาใส่มานานแล้วอันนี้แดงชัดเลยนะฮะ
อันนี้แดงทั้งชุดอันนี้แดงทั้งชุดนะฮะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งที่ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนี่ก็เป็นความจริงเพราะว่าชนะเลือกตั้งมาทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
ตั้งใจเลย ครับ ฮะ ครับ
ตั้งแต่ปี 44 เป็นต้นมานะครับเพิ่งจะแพ้ครั้งปี 66 นี่เองนะเป็นครั้งแรกที่แพ้นะครับ
แพ้ก้าวไกลนี่แหละ ครับ
แล้วก็ โดยกระทำมากที่สุดก็จริงนะฮะโดยปฏิวัติไปถึง2ครั้ง
ครับ
นะครับยุบพรรค นะฮะอีก 2ครั้งนะครับเปลี่ยนชื่อพรรคมาแล้วชื่อนี้เป็นชื่อที่3เอาเฉพาะหลักๆนะฮะก็คือไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็มาเพื่อไทยครับ
โอ้ ฮะ ครับ ก็โดนอะไรมาเยอะแต่ก็ยังสามารถยืนหยัดได้นะครับอีกท่านหนึ่งที่พูดครับก็คือนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ คนปัจจุบัน
แต่นายกไม่ได้มีบทบาทในพรรคไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นเล็กไม่ได้อะไรเลยนะครับพี่ก๊อฟ
ครับ เป็นแคนดิเดตไงเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
เอาเป็นแคนดิเดตอยู่ในพรรคอันนี้ <laughs> ครับ
เป็นแคนดิเดตคู่กันกับคุณยิ่งลักษณ์และกับคุณ
ฮะ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อุ๊งอิ๊งนะครับ
ก็นายกบอกว่าเนี่ยคิดว่าเก่งอยู่แล้วนะ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทีมงานก็ใหม่ฮะคนรุ่นใหม่มีแรงมีพลัง
ครับ
มั่นใจเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งเอ้ย ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ คือรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่นายกบอกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกได้สบายฮะ
ครับ จะเป็นนายกต่อได้สบายๆก็คือเป็นต่อจากผมนะ
เดี๋ยวลองฟังอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ให้กำลังใจอะไรบ้างไหมคะ
ครับพอไปแล้วก็บอกสู้อยู่แล้วครับทุกคนสู้หมดทุกคนช่วยกันหมดทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าอยากให้ เรามาช่วยอะไรให้แล้วก็บอกก็บอกแต่ผมคิดว่าท่านเก่งอยู่แล้วแล้วก็ทีมงานเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีแรงมีพลังสูงทุกคนเพราะฉะนั้น มั่นใจครับ มั่นใจผมว่า เป็นนายกต่อได้สบายๆ
โอ้โห
อืม ครับ
ชัดเลยเป็นนายกต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าฮะ อืม
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
แต่คนรุ่นใหญ่จริงๆเนี่ยต้องบอกตบเท้าเรียงหน้าสนับสนุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คุณภูมิธรรมคุณประเสริฐคุณหมอชลน่านทุกคนชัดเจนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นเพราะนามสกุลด้วยนะพี่ก๊อฟเป็นเพราะความสามารถ
ครับ นี่นะฮะเราไม่ได้เลือกหัวหน้าพรรคว่ามาจากตระกูลไหนนะฮะแต่เลือกจากคนที่มีประสิทธิภาพความสามารถพร้อมในการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะ
ครับ
อุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็เดินหน้าให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าไปได้นะครับ
นี่เห็นบอกอะไรนะนโยบายเหรออ๋อไม่ยากหรอก
ครับ
ตั้งแต่8 ขวบคุณทักษิณตั้งพรรคนี่อุ้ยประชุมคุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ในห้องแล้วนะฮะ
ครับ
รู้นโยบายดีเลย คุณชยาพรหมมานะครับสสเพื่อไทยก็บอกว่าไม่เซอร์ไพรส์
ครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือที่เป็นอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเพราะว่าเพื่อไทยถึงเวลาต้องปรับและต้องเปลี่ยนและการเมืองยุคใหม่นะฮะก็คือหวังผลอยากจะกลับมาเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกแล้วว่า
ครับ
คือชนะมาตลอด
อืม
มาแพ้ก้าวไกลเนี่ยรอบที่แล้วครั้งเดียวเท่านั้นเองในประวัติศาสตร์พรรคเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปฮะว่าการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคบางทีหัวหน้าพรรคโดดเด่นแต่หลายคนโดดเด่นก็ไม่ได้เป็นนายก
อ่า
ถ้าไม่มีแม่บ้านที่ถูกต้องแม่บ้านที่ประสานได้10
นี่แหละ
ทิศ
ครับ
คำถามก็โจทย์มาอยู่อีกที่คุณสรวงศ์ว่า
ครับ
เป็นมือทองเหมือนคนที่ชื่อสนอเทียนทองคุณพ่อหรือเปล่า
นี่นะฮะเราไปดูประวัติคุณสรวงศ์กันสักนิดหนึ่งครับ
นี่ฮะก็คือ สวมเสื้อตั้งแต่ไทยรักไทยเลยนะท่านผู้ชมฮะแล้วลงสนามสระแก้วมาตลอด
ครับ
ก็ชนะมาตลอดเหมือนกันนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยด้วยนะครับเคยเป็นรักษาราชการแทนนะฮะ
ครับ ครับ
คือช่วงไม่ได้เป็นก็บอกว่าไปไหนมาไหนก็คือ ไปกับดร.พงเพชร
ครับ
นะฮะมาดามแจนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ชอบ
ครับ
วิสัยทัศน์แล้วก็ฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ้ DNA คุณอุ๊งอิ๊งถ้าจะถูกต้อง
ครับ
DNA คุณสรวงศ์ก็ถูกต้องจากมันออกเหมือนกันจากคุณสนอเหมือนกัน
ครับ
ภาพรวมตอนนี้ก็บอกว่าสระแก้วเนี่ยก็เรียบร้อยอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่ครับ
คุณสมบัติบารมีอะไรหลายอย่างมันน่าจะได้ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีรุ่นคุณพ่อก็ยังค้ำอยู่
อันนี้มันเหมือนที่พูดมาสักครู่
ใช่ฮะ อันนี้แหละที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ามันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จนะฮะได้หรือไม่ก็ต้องมีบทพิสูจน์กันนะครับ
ครับ สำหรับแม่บ้านพรรคนะครับเลขาธิการพรรค
ครับ
แต่ก็มีเสียงจากคนนอกมองมาเหมือนกัน
ครับ
นะครับจำแนกก็บอกว่าเอ๊ะตระกูลชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยจะอยู่ต่อไหมคุณทักษิณกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะนี่คำถามนะฮะแล้วก็เป็นแบบเต็มตัวด้วยจะบอกว่าออกหน้าด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะ
คำตอบในวันนี้ชัดเจนคือตอนที่คุณทักษิณคืออาจารย์เขาย้อนอย่างนี้ครับอาจารย์ปริญญาอันนี้เขาให้สัมภาษณ์เราทันข่าวเที่ยงก็คือสัมภาษณ์คุณอ๋องนี่แหละ
ฮะ ใช่ครับ
นะครับตอน ตอนนี้คืออาจารย์เขามองว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คุณทักษิณกลับมาเนี่ยจะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะวางมือกลับมาเพื่อวางมือเลย
ครับ ที่บอกว่าเลี้ยงหลานแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
แต่วันนี้ชัดเจนนะฮะไม่ใช่แค่ไม่วางมือนะเอาลูกออกหน้าเลยนะฮะ
ฮะ ครับ อาจารย์ก็บอกว่าเลยนะก็ขึ้นอยู่กับบทบาทคุณทักษิณ
ครับ
ว่ามีมากน้อยเท่าไหร่ในพรรค
ครับ
นะครับและบทบาทเพื่อไทยต่อไปภายใต้บังเหียนคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นยังไงครับ
ครับ นี่แหละฮะก็คือต้องสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้านะครับและอาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าคิดว่าน่าจะมีการมอบตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในครม.ให้คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งต้องจับตาดูกันต่อไป
ฮะ ฮะ ครับ
เพราะตอนนี้อย่าลืมว่าครม.เนี่ยขาดไป2เก้าอี้นะ
ยังขาดอยู่คนยังว่างอยู่แต่ต้องมีประเด็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ยังว่างอยู่2 เก้าอี้ นะฮะ ฉะนั้นถ้าตั้งคุณอุ๊งอิ๊งเข้าไป
ครับ
ก็จะเป็นเวทีให้ได้ทดลองงานและสร้างผลงานถ้าเกิดสร้างผลงานได้
ครับ
ก็จะเป็นแต้มต่อในสนามเลือกตั้งว่านี่ไงเหนือกว่าพรรคก้าวไกลที่ยังไม่เคยทำงานเลย
อ๋อก็เขาเรียกนะเรซูเม่ก็จะเต็มแล้ว
ใช่ฮะ
ประสบการณ์ผ่านมาแล้วนะในด้านภาคบริหารด้วยทีนี้จุดแข็งก็คือความเป็นรัฐบาลอาจารย์เน้นตลอดคือเป็นรัฐบาลได้เปรียบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สร้างผลงานได้ทำงานได้เนี่ยนะครับแล้วก็ยังบอกอย่างที่บอกว่าพอมีตำแหน่งในคณะมนตรีก็ยังรอจะไปเสียบอยู่แต่ก็บอกว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่ยุคทองผ่องอำไพของเพื่อไทยเหมือนเมื่อก่อนแล้วสิฮะ
ครับ ใช่ครับ อาจารย์เทียบตอนปี54คุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นเพื่อไทยขาขึ้น
ครับ ฮะ
ขาขึ้นคือเลือกตั้งเท่าไหร่เป็นชนะหมดนะครับแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเปิดตัว49วันเป็นนายกเลย
ครับฮะ
นะครับแต่ครั้งนี้เพื่อไทยเพิ่งแพ้เลือกตั้งมา
โอ้โห
นะครับแล้วก็กระแสไม่ดีเหมือนเก่า
ครับ
มาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะถูกกดดันถูกต่อว่า
มีตรวจสอบ
อย่างเมื่อวานนี้ก็โดนเรื่องตระบัดสัตว์อีกแล้ว
ครับ
นะครับไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะต้องพิสูจน์ฝีมือคุณอุ๊งอิ๊งที่จะฝ่าไปนะครับ
ครับ มีทั้งจุดแข็งมีทั้งจุดอ่อนไปดูอีกท่านผู้ชมครับทีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าถ้าจะบอกแบบนี้ว่านี่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ในอนาคตอาจจะไม่ได้จบเท่านี้จะไปจบที่นายกหญิงคนที่สองของประเทศ
ครับ ใช่ครับ